มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตจัดงานประถมนิเทศประจำปีการศึกษา 2559 ในปีนี้มีธีมงานที่ว่ากล้าเกษมกล้าสู้สู่ความสำเร็จ ซึ่งกล้าเกษมนั้นหมายถึงการบ่มเพาะนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ที่เข้ามาเริ่มต้นศึกษาในมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต เข้ามาเรียนรู้และใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัย เปรียบดังโลกจำลองในมิติต่างๆ ทั้งการเรียนและการทำกิจกรรม เพื่อเสริมทักษะและการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า ภายในงานได้รับเกียรติจากดร.วัลลภ สุวรรณดี อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ผู้บริหารมหาวิทยาลัย คณาจารย์เข้าร่วมงานและแสดงความยินดีกับนักศึกษาใหม่ ที่เข้ามาเป็นเฟรชชี่ในรั้วเกษมบัณฑิตแห่งนี้ เราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
หลายคนอาจจะรู้จักเกษมบัณฑิต เดินเข้ามา ผ่านการคัดเลือก แต่วันนี้ครูขออนุญาตที่จะแทนทั้งมหาวิทยาลัยที่จะเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าทำไมต้องเกษมบัณฑิต เรามีความภาคภูมิใจอย่างไรในความเป็นเกษมบัณฑิต เช่นเดียวกับนักศึกษารุ่นพี่ เพื่อที่จะให้พวกเราทุกคนณที่นี้ได้มีความภูมิใจเช่นเดียวกัน
สำหรับภายในงานมีการเดินแฟชั่นโชว์ชุดเครื่องแต่งกายของนักศึกษาอีกด้วย ว่าควรแต่งกายแบบไหนที่จะเหมาะสมนอกจากนี้ภายในงานยังมีรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ มาบอกเล่าเรื่องราวให้กับน้องๆเฟรชชี่ใหม่ได้ฟังกันอีกด้วยค่ะ เราไปให้รุ่นพี่พูดถึงน้องๆในปีนี้กันค่ะ
ก็อยากจะฝากรุ่นน้องนะครับใครที่ได้เข้ามาเรียนในรั้วมหาลัยเนี่ยก็ขอให้ฝากเรื่องการเรียนการใช้ชีวิตด้วยนะครับเพราะว่าระยะเวลา4ปีเนี่ยมันไม่ได้นานหรือว่าช้าเลยมันเร็วมากๆยังไงใครที่อยากทำอะไรหรือว่าอยากทำอะไรให้สำเร็จก่อนเรียนเนี่ยรีบทำครับรีบลงมือแล้วคุณจะสำเร็จเร็วๆฮะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วก็กิจกรรมทุกอย่างที่มหาวิทยาลัยมีให้อะค่ะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์แล้วก็เขาคัดสรรมาแล้วอะให้พวกเราได้ฝึกฝนนะคะหาการที่เราจะค้นหาตัวเองความสามารถพิเศษศักยภาพของเราเต็มที่กับตรงนี้ทุกวิชาทำให้ได้ท็อปให้หมดเลยลองดูซิว่าเราเนี่ยจะทำไม่ได้ใช่หรอ
ใช่ ครับ อ่า
นะถ้าเกิดว่าเราเรียนได้ดีอะนับภาษาอะไรกับการที่เราจบออกไปแล้วเราไปทำงานข้างนอกเราก็ต้องหางานดีๆทำได้แน่นอนนะคะฝากตรงนี้ด้วยค่ะ
ใช่ ครับ อืม ครับผม
ไปปิดท้ายกับการแสดงโชว์ ปอมปอมเชียร์และการแสดงของศูนย์ศิลปวัฒนธรรม และวง KBU Band ที่สุดอลังการในงานครั้งนี้กันค่ะ
ไม่เหลือใครสักคน
ความสุข เมื่อนั้นสำเร็จสมใจ มาเรียนและรู้ อย่างที่ต้องการสนุกสนานในโลกกว้างไกล ได้ทำตามความคิดได้ทำทุกอย่างที่เคยตั้งใจที่ได้เรียนรู้